สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลม วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Draconia Saga นั่นเอง คอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือแนวทางการเล่นอาชีพ อาร์ชเมจ คลาสสาม ต่อจาก Sorcerer คลาสสอง นั่นเองนะครับ เนื้อหาสำคัญที่ผมจะพูดหลักๆ มีสายอาวุธ การจัดสกิล Preset พี วี อี พี วี พี คู่หูพ็อกลี่ ค่า status ชุดเซต และดาไครนั่นเองนะครับ เพื่อการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ไป ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับเกม Draconia Saga ที่จะเปิดจริง สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ เพื่อนๆอย่าลืมลงทะเบียนล่วงหน้ารับของรางวัลสุดพิเศษกันด้วยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ เพื่อนๆจิ้มลิงก์ลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลยนะครับ ในส่วนของอาวุธนะครับ ผมเลือกเป็น Frost Moon นะครับ อาวุธ Frost Moon นะครับ เมื่อ เอช พี สูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้ damage เวทบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เอช พี สูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Def บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้รับการฟื้นฟูเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับแนวทางการจัดสกิลนะครับ ก็จะจัดเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าจะมีสกิลนี้ครับ สกิลที่หนึ่งเนาะ จะเลือกเป็นชาร์จเลเวลสองนะครับ เพื่อที่จะ boost damage ได้ครบรอบดีขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดกดมือครับ แนะนำเป็นชาร์จเลเวลสามก็ได้นะครับสำหรับสกิลหนึ่งนะครับ ส่วน preset สกิลของ mage นะครับ จริงๆเนี่ยมันไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ แต่ผมจะแยกให้เป็น พี วี อี กับ พี วี พี นะครับ ให้ชัดเจนมากขึ้นแล้วกันนะครับ มาดูที่ preset พี วี อี ก่อนเลยนะครับ ผมจะเซตไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าต้องเน้นวงใหญ่วงไหนบ้างนะครับ วงแรกที่ต้องเน้นนะครับ ก็คือวงใหญ่อันแรกเลยนะครับ ซึ่งวงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราโจมตีศัตรูสามตัวขึ้นไปนะครับ จะได้ damage เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ถัดมาที่วงเล็กด้านขวาครับ อันนี้เอาสุดเลยนะครับ เมื่อโจมตีศัตรูมากกว่า สี่ ตัวนะครับ จะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ถัดมาที่วงล่างนะครับ INT นะครับ อัพให้เต็มเลยนะครับ เพราะว่าอาชีพ Archmage นะครับ ใช้ค่า INT เป็นหลักนั่นเองนะครับ และผ่านมาที่วงเล็กด้านหน้านะครับ damage เวทนะครับ อัพให้เต็มเลยนะครับ จากนั้นมาทางด้านขวาครับ มาที่วงนี้ครับ เอา Max เอช พี นะครับ อัพให้เต็มเลย ในสาย พี วี อี นะครับ จำเป็นจะต้องเน้นเลือดนะครับ แล้วก็ค่าป้องกันที่สูงนะครับ เพราะว่า mage เนี่ยมีความบางนั่นเองนะครับถัดมาที่วงใหญ่ขวาล่างนะครับ สำหรับสกิลนี้นะครับ ขณะร่ายพายุเห็บนะครับ จะได้รับ damage ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นว่า mage อะค่อนข้างบางนะครับ เวลาลง dungeon นะครับ อาจจะโดนม่อนลุมตบตายได้หรือว่าหอคอยนะครับ mage จะค่อนข้างบางมากๆครับ สกิลนี้นะครับจะทำให้ mage เนี่ยเอาตัวรอดได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าลด damage ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมาที่วงด้านล่างนะครับ วงใหญ่เลยนะครับ สัตว์วงนี้เนี่ย critical แต่ละครั้งนะครับ จะเพิ่ม damage เวทขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นาน ห้าวินาทีและถ้าหากเพื่อนๆ point เหลือนะครับ ก็ให้เลือกวงขวานี้ หรือวงล่างสุดก็ได้นะครับ มันจะได้เป็น stack เวทนะครับ แรงขึ้นนั่นเอง สำหรับแนวทางสาย พี วี อี นะครับ ก็จะอัพประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนนะครับ ได้ตามใจชอบเลยนะครับ อ่าผมเลือกให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น preset นะครับ สาย พี วี พี นะครับ สายนี้เนี่ยจะโดดเด่นไปทาง crit damage นะครับ เน้นแรงไปเลยนะ เหมือนเดิมครับ วงแรกนะครับ อัพตันเลยนะครับ และก็มาที่วงล่างค่า INT นะครับ เอาตันเลย และก็แวะมาทางซ้ายนะครับ วงนี้ก็เอาตันเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวงนี้เนี่ยเมื่อสร้าง damage พื้นฐานนะครับ crit damage จะเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับได้สูงสุด สี่ stack นะครับ นาน สี่ วินาที อ่ะ จากนั้นครับ มาวงล่างครับ damage เวทเอาตันนะครับ และมาทางด้านซ้ายนะครับ เอาวงเล็กนี้อัพให้ตันเลยนะครับ เมื่อเราใช้ skill สายฟ้าฟาดมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะเพิ่ม crit damage ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นาน ห้า วินาที ก็คือ skill นี้นะครับ อ่า นี่ก็อัพตันเช่นเดียวกันนะครับ ส่วน skill ซ้ายล่างครับ อันนี้ก็อัพตันเช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นครับก็แวะมาวงล่างครับ วงนี้เอาตันเช่นเดียวกันนะครับ นั่นคือระเบิดพลังเยือกแข็งนั่นเองนะครับ skill นี้เนี่ยจะ debuff เป้าหมายนะครับ คือเพิ่ม cooldown ของเป้าหมายเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์นาน หก วินาทีนั่นเองนะครับ ถัดมาที่วงล่างวงใหญ่นะครับ อัพตันเช่นเดียวกันครับ วงนี้เนี่ยเขาบอกว่า critical แต่ละครั้งจะเพิ่ม damage เวทขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะรอบนี้มาทางซ้ายนะครับ เน้นวงใหญ่วงนี้ครับ การโจมตีพื้นฐานเนี่ยมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ลด cooldown การทำงาน แปดเปอร์เซ็นต์สำหรับ skill ทั้งหมดนะครับเป็นเวลา ห้าวินาทีเองอ่ะแล้วก็ไล่ลงมาที่วงเล็กนะครับ damage แต่ละครั้งครับมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะทำให้ตัวละครเรานะครับได้รับโล่พลังนะครับ ซึ่งโล่พลังนี้นะครับจะทำให้ลด damage นั่นเองนะครับ ถัดมาที่วงล่างตรงกลางนะครับ วงนี้ก็อัพสุดเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวงนี้นะครับจะทำให้ skill ulti นะครับแปะ stack ธาตุได้แรงขึ้นนาน สิบ วินะครับสำหรับ preset สาย พี วี พี นะครับก็จะอัพไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะครับอ่าผมเลยให้ดูอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของชุดเซตกันบ้างนะครับสำหรับชุดเซตนะครับผมจะเลือกเป็นดาบแดง สาม ชิ้นนะครับแล้วก็หัวใจ สอง ชิ้น ส่วนอาวุธนะครับเลือกเป็นลูกศรส้มนั่นเองนะครับส่วนค่า stat ที่ผมเลือกนะครับก็จะมี cri ความถนัดทั้งหมด damage เวทนะครับส่วนนี้ครับผมแนะนำเป็น INT นะอันนี้ผมยังทำไม่เสร็จนะครับยังออฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในส่วนของเสื้อครับผมเลือกเป็นความถนัดทั้งหมดนะครับ damage เวท strength เป็น INT นะครับถ้าจะให้ดีเอาเป็น INT ดีกว่านะครับแล้วก็ค่า เอช พี ต่อไปกระโปรงนะครับค่า stat ที่ผมทำนะครับก็จะมี strength เป็น INT นะครับตรงนี้เนี่ยผมแนะนำเป็นค่า INT ดีกว่านะครับแล้วก็จะมี crit damage crit resistance นะครับความถนัดทั้งหมดไอ้ crit resistance เนี่ยผมแนะนำเป็น damage เวทดีกว่านะครับต่อไปในส่วนของกางเกงครับก็จะมี Vis INT damage เวทความถนัดทั้งหมดนะครับต่อไปในส่วนของรองเท้าครับก็จะมี INT crit ความถนัดทั้งหมดนะครับความต้านทาน Lancer บวก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมแนะนำว่าเปลี่ยนเป็น damage เวทดีกว่านะครับเพราะว่านี้มันเฉพาะทางเกินไปนะครับแต่ว่าออฟเนี้ยผมจะทำไม่เสร็จเนาะต่อไปถุงมือนะครับบวกค่า INT ความถนัดทั้งหมด crit damage นะครับแล้วก็ def ในส่วนของเครื่องประดับนะครับผมยังไม่ได้ทำนะอันนี้ข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับส่วนค่า status พื้นฐานที่เราจะเน้นครับก็จะมี INT นะครับเป็นหลักเลยรองลงมาก็คือค่า Vis นะครับรองลงมาก็จะเป็นค่า resistance นะครับท้ายสุดคือ strength นะครับอันนี้มันจะมีติดมาบ้างเนาะ เอช พี ตัวนี้นะครับอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น นะครับ damage เวทอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น นะครับรับการฟื้นฟู หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ def อยู่ที่ เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะครับการชนะทาง พี วี อี อยู่ที่ ยี่สิบจุดสอง นะครับต้านทาน พี วี อี อยู่ที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โบนัส damage ทุบนะครับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ โบนัส damage การอ่านนะครับอยู่ที่ สามร้อยห้ ห้าสิบเก้า โบนัส damage ฟาดนะครับอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสอง โบนัส damage แท้นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า ต่อไปนะครับเป็นคู่หูพ็อกลี่ที่ผมเลือกใช้นะครับพ็อกลี่ตัวหลักเลยที่ผมเลือกใช้ก็คือลีลิทนะครับ ส่วน skill สายใยนะครับเมื่อตุ๊กตาหมีของลิลิตตายนะครับจะโจมตีเป็น damage เวทนะครับก็จะอ้างอิงจากค่า max เอช พี ด้วยนะครับส่วนพ็อกลี่ตัวที่สองนะครับผมก็จะเลือกเป็นโรเซอร์นั่นเองนะครับ skill สายใยนะครับทั้งปาร์ตี้จะได้รับการรักษาจำนวนหนึ่งนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี เอาง่ายๆคือเอามา heal นั่นเองนะครับพ็อกลี่ตัวที่สามที่ผมเลือกใช้นะครับก็คือ Hellbase นั่นเองนะครับ skill สายใยนะครับเมื่อ Hellbase ตายนะครับสร้าง damage กายภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกวินาทีนะครับส่วนพ็อกลี่แถวล่างนะครับตัวไหนดาวเยอะก็สามารถใส่เพิ่มค่า status ได้เลยนะครับอันนี้ไม่ได้ตายตัวนะ ในส่วนของดาไคนะครับผมมีทำ อี เอ็กซ์ ไว้บางส่วนนะครับแต่ส่วนใหญ่จะอยู่หน้าที่สี่เนาะ อี เอ็กซ์ ตัวแรกนะครับนั่นก็คือเซอร์ราลูนทูนเลนะครับค่า stat หลักนะครับก็คือค่าสมดุลเนาะค่า stat พื้นฐานจะได้เป็น INT นะครับกับ Resistance นั่นเอง อี เอ็กซ์ ตัวต่อไปนะครับก็คืออามิเรล่าคาริน่านะครับค่า stat ที่ได้นะครับก็คือค่าสมดุลเหมือนกันนะครับค่า stat พื้นฐานเนี่ยจะได้เป็น Vis กับ Strength นะครับอันนี้ไม่ค่อยตรงสายเท่าไหร่นะครับ อี เอ็กซ์ ตัวต่อไปนะครับนั่นคือ Constella Moss นะครับค่า stat ที่ได้นะครับก็คือ เอ ที เค ทุกประเภทนะครับค่า stat พื้นฐานนะครับจะได้เป็น damage เวทแล้วก็ Resistance นะครับ อี เอ็กซ์ ตัวต่อไปนะครับก็คือ Chicker Tisha นะครับค่า stat ที่ได้คือ damage เวทนะครับค่า stat พื้นฐานนะครับก็จะได้เป็น damage เวทแล้วก็ Vis นะครับอันนี้คือตรงสายเลยนะครับอ่ะส่วนที่เหลือนะครับผมก็จะมีทำไว้บ้างนะครับแต่ไม่ครบนะ อ่าประมาณนี้นะครับในส่วนต่อไปนะครับผมจะมาทำการทดสอบ damage นะครับใน preset พี วี อี แล้วก็ พี วี พี นะครับทดสอบครั้งแรกนะครับจะเป็น preset พี วี อี นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อ่ะตั้ง auto เลยนะครับ โหแรงนะ เออ cri แรงมากๆครับ เออ สมแล้วที่เป็น mage นะครับ ต้องบอกว่าอาชีพ mage เนี่ยมันค่อนข้างจะโดดเด่นไปทาง damage กับ cri อยู่แล้วนะครับอ่าทั้งสองสายเลยนะ โอ้แรงแรงแรง สามจุดสอง ล้านแล้วนะครับ โอ้ค่อนข้างไวเลยนะครับอันนี้ค่าพลังอยู่ที่ สามแสนหนึ่ง นะครับ อ่าเรื่องความแรงต้องยกให้ mage เลยนะครับ ส่วน skill recharge เนี่ยผมตั้งไว้ที่สองนะครับเพราะถ้าเกิดตั้งสามอ่ะมันจะช้าเกินไปนะครับทำให้วน loop cooldown skill อื่นได้ช้าด้วยนะครับ สังเกตได้ว่า cri บ่อยนะมี ห้าแสน กว่าโอ้เมื่อกี้ล้านเจ็ดปะมองไม่ทัน โอ้ หกจุดห้า แล้วนะครับ หกจุดเจ็ด แล้วนะ เจ็ดล้านเหรอ แปดล้านได้ไหม เจ็ดจุดเก้า ล้านนะครับเกือบแปดล้านนะครับในเซตของ พี วี อี นั่นเองนะครับ การทดสอบครั้งที่สองนะครับจะเป็นเซต พี วี พี นะครับ อ่ะลองดูจะต่างกันแค่ไหนนะครับ อืม จริงๆทั้งสองเซตมันก็คือ damage นะครับ อ่า แต่ว่าเซตนี้เนี่ย ค่าพลังนะครับจะอยู่ที่ สามแสนสอง นะครับ มากกว่านิดนึงนะ โอ้ ความแรงใกล้เคียงนะ แต่ว่าสายที่แล้ว คิบ่อยกว่าไหม โอ้ แรงนะเมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ สิบ หนึ่งล้านเจ็ดป่ะ แต่ส่วนใหญ่จะออก ห้าแสน นะครับ อ่า แล้วก็ skill ของ mage นะครับ มันจะค่อนข้างหลายฮิตด้วยนะครับ อ่า โอกาสเกิด crit เนี่ยมันก็ดีขึ้นด้วยนะครับ โอ้ โอ้ ห้าล้านนะ จะแรงกว่าหรือเปล่านะครับ มีสิทธิ์แรงกว่านะเนี่ย จะเข้าหกล้านนะครับ อุ้ยเบากว่าหรือเปล่า อ่า สายที่แล้ว เจ็ดจุดเก้า เอ็ม นะครับ อันนี้เบากว่าหรือเปล่า อ่ะ เบากว่านิดนึงนะครับ เจ็ดจุดสอง เอ็ม นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะโชว์มังกรศึกนะครับ ของ Archmage กันบ้างนะครับ อ่า อันนี้ไม่ test damage นะ แค่จะโชว์ให้ดูนะครับ ว่าเป็นตัวอะไรเนาะ แต่เท่าที่ผมเห็นน่ะ มันจะคล้ายๆกับ เอ่อ จามจุรีป่ะ ใช่ไหม แต่บินได้ด้วยนะครับ <laughs> เอ่อ มันคือจามจุรีป่ะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าฮะ แต่ว่ามันเหมือนผสมกับปลานะ เนี่ย ลักษณะมันเท่ไหม อ่า โจมตีเป็นสายฟ้าน้ำแข็งนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับมังกรศึกเนาะ ต้องขอเกริ่นนิดนึงนะครับ สำหรับ mage ทั้งสองสายนะครับ จริงๆอ่ะ damage มันไม่ได้ต่างกันมากนะครับ มันต้อง test หลายๆรอบเนาะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมี crit เกิดขึ้นด้วยนะครับ จริงๆเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นแค่การ test ครั้งสองครั้งเองครับ แต่ว่าพอผมไปลอง test นอกรอบนะครับ บางครั้งเนี่ยสาย พี วี พี มันก็แรงกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่ามันขึ้นอยู่กับ crit ณเวลานั้นด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า